สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาอยู่กันที่ ARQ สิบ Krungthepkreetha ซึ่งพัฒนาโดย FlowAssets Development ซึ่งเป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ระดับ Super Luxury ตัวโครงการนะครับจะตั้งอยู่ที่ KrungthepKreetha ซอย แปด แยก ห้า แขวงหัวหมาก เขตบางกะปิ และจะอยู่ใกล้กับถนนศรีนครินทร์พระราม เก้า และรามคำแหง อีกทั้งยังอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีเหลือง และห้างสรรพสินค้าต่างๆ มากมายครับ
บริเวณด้านหน้าจะประกอบไปด้วยตู้เก็บของ และมีส่วนสำหรับแท่นชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า และบริเวณทางเข้าอีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านจะมีทางเดินที่เปรียบเสมือนระเบียง เมื่อเดินผ่านจะเห็นสวนที่ไล่ระดับขึ้นมาจากชั้นใต้ดิน ซึ่งถ้ามองลงไปก็จะเห็นพื้นที่นั่งเล่นบริเวณด้านล่างอีกด้วย
เดี๋ยวก็จะพาไปชมข้างในบ้านตามเข้ามาได้เลยครับ
เมื่อเข้ามาบริเวณชั้นหนึ่ง ซึ่งจะประกอบไปด้วยพื้นที่บริเวณห้องนั่งเล่น หรือห้องรับแขกโถงสูง
ครับจากที่ทุกคนเห็นนะครับ บ้านหลังนี้จะถูกตกแต่งด้วยสีขาว ซึ่งภายใต้คอนเซ็ปต์ที่ว่า Only Real One Knows คือมีแต่คุณเท่านั้นนะครับที่รู้ว่าความชอบของคุณคืออะไร
และอีกฝั่งหนึ่งของบริเวณชั้นหนึ่งก็จะเป็นห้องครัวไทย และห้องน้ำ ที่เชื่อมต่อกับห้องอเนกประสงค์ ซึ่งบ้านหลังนี้ถูกออกแบบมาเป็น closet โดยในบ้านหลังนี้ก็จะมีลิฟต์เพื่ออำนวยความสะดวกในการขึ้นลง ส่วนด้านข้างก็จะเป็นบันไดพอเดินมาสุดทาง ก็จะเจอกับทางลงห้องใต้ดินครับ ผนังทางลงใต้ดินจะถูกออกแบบให้มีสีดำทึบ มีส่วนเว้า โค้ง และมีไฟบริเวณทางเดิน ทำให้ดูลึกลับ มีมิติน่าค้นหา โดยประตูทางเข้าจะถูกออกแบบมาเป็นแบบโค้งเพื่อให้กลมกลืนกับกำแพงทางเดิน ในส่วนของห้องด้านในของชั้นใต้ดินบ้านหลังนี้จะถูกออกแบบให้เป็น theater room และชั้นใต้ดินนี้ยังซ่อนห้องเก็บไวน์เอาไว้สำหรับเก็บคอลเลกชันไวน์ของนักสะสมอีกด้วย โดย Theater Room นะครับยังสามารถเปิดประตูออกไปเชื่อมยังบริเวณนั่งเล่นด้านนอก รับลมชมธรรมชาติได้อีกด้วยครับ ขึ้นมาบริเวณชั้นลอยนะครับก็จะพบกับห้องนอนเล็กพอมองออกไปด้านนอกก็จะพบกับธรรมชาติสีเขียว โดยบริเวณห้องนอนนั้นนะครับทาง IDINArchitects ต้องการที่จะออกแบบให้สามารถมองเห็นวิวต้นไม้ธรรมชาติได้ทุกมุมของบ้าน พร้อมกับห้องน้ำและ Walk-in Closet ในตัว ขึ้นมาบริเวณชั้นสองนะครับเข้ามาก็จะเจอกับครัวฝรั่งแบบโอเพนที่เชื่อมต่อกับห้องนั่งเล่น และยังมีตู้แช่ไวน์ อีกทั้งบ้านหลังนี้ยังประกอบไปด้วยเฟอร์นิเจอร์แบรนด์เนมที่เหมาะกับสไตล์ของตัวบ้าน พอมองออกไปบริเวณด้านหน้าก็จะเจอกับสระว่ายน้ำกึ่ง outdoor ที่ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้อย่างเหมาะสม
ครับและนี่เป็นห้อง Master Bedroom นะครับของโครงการ ARQ สิบ KrungthepKreetha ครับ
ครับเมื่อขึ้นมาชั้นสามนะครับก็จะพบกับห้อง Master Bedroom ทั้งสองห้อง โดย Master Bedroom หนึ่ง เข้ามาก็จะเจอกับอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่ บริเวณผนังจะถูกออกแบบด้วยผนังโทนสีดำทึบ ให้ความรู้สึกส่วนตัว เมื่อเดินเข้ามาด้านในก็จะเจอกับห้องนอนใหญ่ที่มีฟังก์ชันการใช้งานภายในห้องนอนที่ครบครัน ครับเมื่อเข้ามาในส่วนของห้อง Master Bedroom ที่สอง เมื่อเข้ามาภายในนะครับก็จะเจอกับ Walk-in Closet โทนสีขาวที่เชื่อมต่อกับห้องนอน โดยมีฉากปิดกั้นเพื่อแบ่งพื้นที่ในตอนที่ต้องการความเป็นส่วนตัว อีกทั้งภายในห้องนะครับก็ยังมีห้องอาบน้ำพร้อมกับอ่างอาบน้ำภายในตัวอีกด้วยครับ เมื่อขึ้นมาบริเวณด้านบนนะครับก็จะเป็น Roof Garden ที่ผู้ออกแบบตั้งใจออกแบบมาเพื่อให้ผู้อยู่อาศัย ได้มาพักผ่อน และยังมีฟังก์ชันสำหรับการทำบาร์บีคิวปาร์ตี้อีกด้วยครับ
ครับและนี่นะครับก็จะเป็นภาพรวมนะครับของโครงการ ARQ สิบ KrungthepKreetha นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยครับ